พี่มด
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่นุ่นสวัสดีครับพี่เมอร์กวันนี้มีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆครับ
วันนี้พี่เมอร์กจะมาทำ อะไรครับดินน้ำมัน DIY แต่เราจะขึ้นรูปเป็นรูปอะไรดีนะพี่เมอร์ก
เค้ก
รูปเค้ก ไหนนี่ปะเค้กวันเกิดใช่ไหมโอ้
นี่
เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ได้หนูได้
ครับอันนี้ก็คือของเล่น
ไง
ต้องบอกว่าเป็นของเล่น DIY นะครับก็คือว่าเป็นตัวปั๊ม DIY นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะมีหลายอย่างอยู่ในกล่องนี้นะครับเนี่ยแม่นุ่นเนี่ยสั่งมาต้องบอกว่าหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้มารีวิวนะครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
อ่ะ เรามาดูครับว่าในกล่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง ครับผม
ว้าว โอ้ยบอกเลย
นี่ไม่เคยแกะเลยนะครับนี่แกะให้ดูนะครับ
ว้าวเป็นแบบนี้ นี่
โอ้
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
โอ้โห
วันนี้ก็เป็นก้อนเค้กเลยเอาพี่มดเท
นี่หมด ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
ครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องกัน
นี่
มาดูในกล่องกันสักนิดนึงครับว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
โอเคครับมานี่เลยอันดับแรกเลยอย่างว่าเนาะมันเป็นดินน้ำมัน
เจ็บ
DIY มันก็ต้องมีดินน้ำมันเขาให้ดินน้ำมันมาเยอะมาก
ดินน้ำมันโอ้โหเยอะมาก
ใช่
เฮ้ยไม่จะเจ็บเลย
กะให้ทำ
จะเจ็บจริงค่ะ
2 4 6มีถุงละ6ชิ้น
ก็มี2โหลนั่นเองนะครับ 24
ใช
เราจะ
ชิ้น
่
กินได้ดึก
โอเคแล้วก็เป็นเครื่องปั๊ม
ใช่เครื่องปั๊มครับ
นี่เป็นเครื่องปั๊มอ่ะดูคร่าวๆในถุงก่อนนะครับแล้วก็จะมีพวกถาดจาน
อุปกรณ์ ใช่แกะนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน
วะโอ้
โอ้ยไหนดูสิ
นี่
สงสัยมีไฟแน่เลยป๊าป๊าว่านะ
ไม่มี
ไม่มีหรอกป๊าป๊า
น่าจะเป็นเครื่องปั๊มเลยอ๋อแต่ว่ามันมีรูปั๊มไหนนะให้ป๊าป๊าดูหน่อย
อันนี้นี่มันมีรูปั๊มตรงนี้
ตัวนี้เป็นเหมือนกับที่วางบนเชิงเทียนเนาะ
ใช
แล้วแต่ว่าก็มีตัวปั๊มเล็กๆนะครับเป็น
่
candy นี่โอเค
นี่
โอ้โห
ให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเครื่องปั๊มอะเนอะ
ใช่แล้วก็ขึ้นรูปเค้กอ้าวมันมีข้างในด้วย
นี่โอ้โห
โอ้มีอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ไหมหนูบอกเดี๋ยวมันจอดได้
ดูครับ
อ๋อมีข้างล่างด้วยนะ
เยอะมาก ไหนพี่เมอร์กดูสิพี่เมอร์กครับพี่เมอร์กให้เพื่อนๆดูหน่อยลูกว่ามันมีลายอะไรบ้างไหนดูสิ
นี่
นี่ข้างล่างเป็นลาย
โอ้เป็นหมีเนอะเป็นรูปสัตว์เนอะ
หมีใช่
เป็นรูปสัตว์นะครับ
ตรงนี้จะเป็นพวกขนมครับอมยิ้มไอศครีมลูกอม
โอเคแล้วข้างบนล่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนพวก
บิสกิต
ใช่บิสกิต ตรงนี้เป็นผลไม้มีมะม่วงสตรอเบอรี่
ข้างบน
นี่ก็ตาย
แอปเปิล
ใช่
โอเคครับ โอ้
นี่เป็นที่นวด
อุ้ยเราทำได้ไหนอ่ะที่จริงเนี่ยเราไม่ต้องทำขนมเค้กก็ได้นะ
ใช่เราทำเป็นรูปสัตว์
พี่เมิร์ก นี่เดี๋ยวเรามาทำเป็นบิสกิตกับรูปสัตว์ดีกว่านะ
ได้เลย
เราไม่ต้องทำรูปเค้กก็ได้นะ
นี่มีนี่ด้วยนะ
รูปเค้กจะอ๋ออันนี้เป็น
ที่นวดแป้ง
รสแป้งครับที่บดแป้ง อ่ะพี่เมิร์กครับพี่เมิร์กลองแกะแล้วมาใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ แกะอันนี้ครับแกะออกมานะแล้วก็อ่ะใส่ลงไป นี่ครับอ๋อถือว่าแน่นใช้ได้ครับ
มันมีตาด้วย
มีจานด้วย
อุปกรณ์ ถุงสุดท้ายอ๋อก็เป็นอุปกรณ์ทำ
โอเคครับ
นี่เป็นเหมือนหม้ออันนี้ชาม มีถาดอ๋อเขามีเกี๊ยวพับด้วย
อ๋อนี่ครับมีปั๊มเกี๊ยวพับด้วยโอ้โหเยอะมาก
นี่ ตาตาตา
นี่ครับนี่ก็คือ ของที่ อยู่ในกล่องทั้งหมดนะครับโอ้โหมันเยอะแยะมากเลยเนาะพี่เมิร์กเนาะ พี่เมิร์กเยอะไหม โอ้โหพี่เมิร์กนี่งงเลยไม่รู้จะทำรูปอะไรก่อนดีนะครับ ตกลงเนี่ยที่เราคุยกันนะครับก็จะทำเป็นบิสกิตกับรูปสัตว์นะดีกว่านะครับรูปเค้กเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่ไปนะครับ
ครับผม
ใช้ดินน้ำมันเยอะด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า พี่เมิร์กเนี่ยจะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไหน
นี่
แม่จะอยู่เลย
นะเดี๋ยวนี่ทำบิสกิต
รู้สึก
ใช่บิสกิต
มันนี่ไงอ่ะ
เป็นคุกกี้ลูก พี่เมิร์กเลือกก่อนลูกว่าพี่เมิร์กอยากทำอันไหนครับ
ที่แม่อยากจำ นี่
โอเค สี
มา
นี้ดีไหม ตรงนี้
ดินน้ำมันดินน้ำมัน
เราต้องอันนี้ก่อนเลยพี่เมิร์ก
อ๋อ บดไม่ได้เลยหนูบดแดง
<laughs> บดได้ไหม
ป๊าว่าไม่ต้องบดหรอกมั้งเพราะว่า
ยัดไปเลยเหรอ
ตอนแต่ว่าต้องใส่ให้มันพอดี
ให้มันดูมีขั้นตอน
ต้องบดดีเลยหนูบดเอง
บดกับโต๊ะไม่ต้องบด
บดลูกบด
<laughs> นี่หนูต้องทำแนวนี้ อย่างนี้
บดเลย
อ๋อ
นี่ระหว่างนั้นไม่รู้จะทำเกี๊ยวครับ
นี่
บดชึบชึบชึบโอเคมา
<laughs> ไหม
นี่เอามาแบ่งใส่ นี่ใส่ไปเลย
เอาเป็นตาเป็นตาเล็ก นี่
พี่เมิร์กต้องทำให้ทั่วๆแล้วกด ฮึบ กดอีกฮึบ เฮ้ย 1 2 3โอ้โห
โอ้นี่ครับออกมาแล้วเป็นบิสกิตสวยๆเลยเนาะ
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้
มาได้บิสกิตหนึ่งอันแล้วงำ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 
นี่ มาวางครับมาวางไว้ให้เพื่อนๆดู
ครับ
โอเค
นี่ครับอ๋อได้บิสกิตหนึ่งอันแล้วนะครับ
ไปทำอันไหนดีครับ
พี่แม่จะทำนี่
โอเคได้เลย
เป็นวาฟเฟิลนะครับวาฟเฟิลอันนี้เป็นวาฟเฟิล
นะ
อะไรครับพี่เมิร์กต้องชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับพี่เมิร์กจะทำอันไหน
นี่
อ๋อนี่นะครับ
ไหนแม่
อ่ะ
เป็น
แบ่งเป็นทำเป็นก้อนๆลูก แล้วก็ยัดลงไปตรงกลาง
ใส่ลงไปลูก
ใส่ไปเลย พอแล้วครับโอเคไหนลองกดสิ
พอไหมดูสิ
พี่มานี่เดี๋ยวเราใช้เครื่องอันนี้กด
พอไหมบอกว่าไม่พอนะน่ะ ต้องใส่ลงไปอีก
น้องไม่พอแล้วก็เติม
บอมิ เดี๋ยวมันไม่ต้องทำ
นี่ไงเดี๋ยวเราใช้เครื่องกด
มา
ลองกดดู
กดเอาเป็นไงครับ
บอดู
เปิดให้เพื่อนดูด้วย
เราไม่เรานี่ มันต้องใส่เพิ่มอีก
ได้แล้วก็เติม โอเคใส่เพิ่มอีก
ถ้าเพิ่มอีกเดี๋ยวมันเหนียวมาไม่นี่
ใส่เพิ่มมาแล้วกดเลย
เดี๋ยวมันเหนียวมาไม่
อ๋อตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปร่างนะครับ
พี่เมอร์กดเลย
นี่
นี่
โอ้โหต้องหมุนด้วยนะครับ
หมุนได้แค่มันจะร้อย
ให้เครื่องมาใหม่นะ
เครื่องมันร้อน
ได้ไม่ได้
โอ้นับเวลาด้วยตีตีตีตอนนี้ได้หรือยังครับ
ได้
ได้แล้วอ้าวเปิดแล้ว อ้าว
นี
<laughs> นึกว่าหายไปแล้ว
่ ให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
นี่
โอ้โหนี่ครับเป็นรูปปั๊มบิสกิตขึ้นมาสวยงามเลยสวยงาม
อ่า
งามอ่ะ โอ้ดินน้ำมันนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นดินน้ำมันที่เขาถูกใช้ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้กับเครื่องปั๊มนะครับมันจะไม่มีลักษณะของความเหนียวหนืบเห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดีๆนะว่าเวลาปั๊มลงไปปุ๊บพอเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยดินน้ำมันเนี่ยจะหลุดออกมาเลยนะครับ
ใช่ จะไม่ติดอยู่ที่เครื่อง
ใช่ครับต้องบอกว่าดินน้ำมันเนี่ยไปเอาดินน้ำมันที่ ซื้อจากร้านสหกรณ์โรงเรียนอะไรเงี้ยมาเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเหนียวนะแต่ดินน้ำมันเนี้ยเขาถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้ออกมาเป็นงาน
ไม่ได้ใช่
DIY งานปั๊มเท่านั้นนะครับผม ต้อง มีข้อควรระวังด้วยนะครับในการเล่นนะครับ
ให้พี่เมอร์กแต่งก่อนสิพี่เมอร์กแต่งขอบหน่อย
เสริมอีกอย่างหนึ่งครับดินน้ำมันเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นด้วยนะถือว่าใช้ได้เลยนะ
คือปลอดภัยสำหรับเด็กเลยนะป๊าป๊า
ใช่แต่ยังไงก็ห้ามเอาเข้าปากนะครับเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ว่าตามเล็บตามมือเนี่ยถ้าเด็กเล็บยาวเนี่ยก็จะมียังไงก็มีติดนะครับแต่ว่าถือว่าดินน้ำมันใช้ได้เลยนะครับขนาดเก็บมานานเป็นปีแล้วนะเนี่ย
เหมือนเขาผสมแป้งอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะแบบที่มันไม่ค่อยติดมือ
เพิ่ง ครับถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่าซื้อมาเป็นปีแล้วนะครับหลายปีแล้วแหละ ครับเพิ่งเอาออกมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
ใช่ครับโอเค
ไหนครับพี่เมิร์กแต่งเสร็จยังลูก
โอ้โห
โอ้โห
เสร็จแล้ว
ไหนอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่ครับผลงานของพี่เมิร์กนะครับในการ
เนี่ยใส่
ปั๊มนี่โอ้ล่ะนี่
เอาไปจีบใส่เถอะ
พี่เมิร์กครับเสิร์ฟให้เพื่อนๆกินหน่อยเร็วนี่ครับเพื่อนๆครับน่าดูครับบิสกิตกับวัฟเฟิลนะครับ
นี่ กิน
นี่
กินก่อน
อ๋อกินก่อนโอเคพี่เมิร์กกินแล้วนะครับ นี่แม่นุ่นอยากกินไอติมพี่เมิร์กทำไอติมให้แม่นุ่นหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
เอานี่เลยไอติมสีชมพูด้วยนะ
ไหนอะ
นี่ไงเห็นไหมมาทำหน้ายิ้มด้วย
หนอหนอหนอ
เขาต้องแบบมีอารมณ์ในการทำ
เอาครับ
เอ้ยเอาเอ้ย
ใส่ไปทั้งก้อนเลยครับพี่เมิร์ก
ใส่ไปทั้งอันเลยลูก
อันเนี้ยมันเป็นรูปเดียว
แต่หนูวางให้มัน balance
ครับ
นี่เป็นก้อนๆนี้เลย เอ้า
โอ้โหเอาครับเวลากดแล้วครับ
จัดการ โอ้โห
เอาไปนุ่นช่วยกดหนะครับกดแน่นๆเลย
ฮึบ นับเวลาด้วยเอาเครื่องทำงาน
เจ็ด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 
<laughs> เตือนทำงาน
ตืดเปิดโชว์ให้เพื่อนๆดูสิ
เดี๋ยว
ให้เพื่อนๆดูด้วยลูกนี่
ว้า
โอ้โหโอ้โห
อันเริ่มเลยนะครับ
พอเราใส่ไปทั้งก้อนเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้คือแต่ดินน้ำมันเยอะไปไหนดูหน่อยครับมาดูหน่อย โอเคครับ
นี่อีกด้านหนึ่งนี่เขายิ้มด้วยนะ
อ๋อมีรอยยิ้มด้วยนะครับเหมือนมีหน้าตานะ
พี่เมิร์กจัดการให้แม่นุ่น
ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่เมอร์กดึงออกเอาค่อยๆดึงครับนั่นแหละพี่เมอร์กดึงงั้นเลยลูก ดึงมาเลย ดึงออกมาไม่เป็นรูปเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะให้พี่เมิร์กเขาเล่นไปเลย
นี่ครับโอเคติม
อ๋อนี่เขาก็จะมีอุปกรณ์มาแบบให้เราทำด้วยนะป๊าป๊า นี่แม่นุ่นทำเกี๊ยวใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ดินน้ำมันมันเกินออกมาเราก็ใช้อุปกรณ์จัดการได้
อันนี้
อันนี้ เรากินเสร็จแล้ว
โอเคครับแทน
โอ้สวยงามเลยอ่ะ
หนู พี่มาแม่นุ่นมีเกี๊ยวมาให้
ดูสิ โอ้แม่นุ่นทำสวยเลยนะครับดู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 
อันนี้เรากิน
นี่ครับโอ้เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
โอ้ไอติมก็น่ากินครับงำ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 
กินเดี๋ยว
งำมีคนขโมยกินใช้ตะเกียบด้วยสิใช้ตะเกียบใช้ตะเกียบ
เกี๊ยว
เออ
เดี๋ยวเสิร์ฟเกี๊ยวให้ลูกค้าก่อนครับ
โอ้
กินกิน
อ๋อ
กิน
ค่ะ
โอ้โหกินเกี๊ยวนะครับ
อ่ะเสิร์ฟพร้อมสตรอเบอรี่ครับคุณลูกค้า
โอ้โหมีสตรอเบอรี่อีก2 อันนะครับ
เป็นไงครับ
เดี๋ยว
อร่อยไหมครับ ลูกค้าต้องการอะไรอีกไหมครับ
ไม่ใช่ตาเล็ก
นี่ครับนี่ดู
ขั้นตอนนี้อาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำนะเพราะมันต้องใช้แรง
โอ้ดูครับดูครับนี่ ออกแล้วออกแล้วนี่ได้แล้วได้แล้วจะได้หัวหมีแล้ว นี่ดูครับโอ้อย่างสวยเลยแม่นุ่น อย่างสวยเลย
นี
นี่เอาแกะออกมาค่รับดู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 
ประเด็นคือตอนแกะนะครับ
สวยมาก พลิกออกมาดิ โอ้โหดูครับดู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 
พี่เมิร์นปล่อยเขาก่อนนะ
นี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยพี่เมิร์ก โอ้ดูครับนี่ สวยเลยนะ
ใช
สวยมากครับเนียนก่ริบเลยครับดูดู
เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาออกให้นะ
ย่า ไม่เป็นไร
นี่ครับเอามนุษย์เริ่มรีดแล้ว
นั่งตัวใจไปละ
รีดตามแบบนะครับโอ้โหเล่นง่ายมากนะครับและดินน้ำมันดีด้วยนะครับนี่
ใช่
โอ้
เขาจะมีแบบ ขอบของเขาเนาะ เรารีดไปแล้วเขาก็จะตัดขอบให้เราเลย
ใช่ถูกต้องครับ
เฮ้ย
นี่ครับดู
ดูหมีดิ
เนี่ยแล้วคือที่เป็นส่วนเกินมันก็จะหลุดออกมาเองเลยอ่ะคือแบบ
เราก็จะได้แบบเนียนๆเลยนะ
ใช่ไม่ต้อง
เป็นรู ปทรงเนียนๆเลยนะ
นี่แล้วมันไม่ติดมือด้วยนะป๊าป๊า
โอ้ยมันเป็นตัวเลยไหมนุ่น
เอ้ยเอ้ยเอาค่ะเอ้ยไม่มาใส่รองเท้ากับแขนต่อแขนป่ะ
เหรออ๋อแต่ว่าเนอะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลยนะดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
เออใช่
เนียนๆนะครับนี่เครื่องปั๊มบอกต้องบอกเลยว่านี่สวยมากเลยเนอะพี่เมิร์กนะ
แล้วเรา
อ่ะพี่เมิร์กเรียงนี้
ก็ไม่ต้องทำแขนกับขาแล้วใช่ไหม
น้องพี่เมิร์กครับลองประกอบมันนี้ประกอบได้ไหมลูก
พี่เมย์ประกอบไปนะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่นุ่นเนี่ยจะทำเป็นถุงมือกับ เขาเรียกว่านะถุงมือกับถุงเท้านะครับออกมาให้พี่เมิร์กเนี่ยประกอบอีกทีนึงมาดูกัน
ใช่ครับ
นี่ครับถุงมือถุงเท้า
ไหม
ดูครับ
อันนี้มันอันน้อยเราก็แบ่งที่น้ำมันออกได้
อันนี้จะง่ายหน่อย
อย่า
เป็นถุงเท้าก่อนนะแม่นุ่นนะ
ใช่ครับถุงเท้าก่อน
ถุงเท้าก่อน
ใส่แขน
แขนอ้อดูครับนี่รีบไปเดียวออกเลย
โอ้อย่างง่ายเลยอะแม่นุ่นดูเซียนเลยนะ
คล่องครับ
แต่จริงไม่ใช่ครับ
นี่ครับ ได้แขนมาแล้วครับ
น่าแต่นี่ไหม
ไปประกอบหมีนะคะ
มันต้องมีต่างชาติเนี่ย
อ๋อก็ใช่ไงแม่นุ่นกำลังทำให้อีกอันนึงไง
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้แขนขาได้ถุงมือถุงเท้ามาแล้วนะต่อไปพี่เมอร์ครับเป็นการประกอบดูดิพี่เมอร์จะประกอบได้ไหมครับตอนนี้เราได้ตัวพี่เมอร์ครับแขนใส่ฝั่งไหนลูก
ฟังไหนครับ
ใช่ไหมเอาไม่นุ่นดูหน่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ลูกไม่ใช่นี่เขาต้องหัน
แขนนี่อ๋อ
นี่
นี่แขนที่ข้างใส่ฝั่งไหนลูก
อ่ะ
นี่
อีกข้างหนึ่งเนี่ยอีกข้างหนึ่งโอเค
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ใส่ฝั่งไหนลูกใส่วางถูกไหม
จีจ้า
ถูกต้องลูกพี่เมอร์ถูกต้องขาลูกใส่ขาแต่ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้า ถุงเท้าวางไหน
อ่ะถูกต้อง
นี่ครับถุงเท้าวางถุงเท้าวางอีกข้างหนึ่งลูก ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนนี่นะวางเลยให้นี่แหละลูกนั่นแหละโอเคนี่ครับเรียบร้อยนะครับถุงมือ
จู จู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 
นี่ครับ
จู
ก็มีถุงมือถุงเท้าด้วยนะครับโอ้
จู เฮ้ยแม่จะทำอะไรดีล่ะ
ถือว่า เนียนน่าดูเลยเนาะ
ใช่อัน
แม่จะทำอะไร
เนียนมาก
นี้
ดีล่ะ
เนียนมาก นี่อะไร
แม่นุ่นติดโบให้หม
โอ้มีโบด้วยนะครับ
ี
นี่ต้องติดอย่างนี้
เอาเอากิ้งครับเขากิ้ง
กิ้งโบกิ้ง นี่ครับเอามีโบให้
หรือพี่แม่รับพ่อมาดิ
ใช้ได้เลย
พี่แม่รับพ่อ
พี่เมิร์กอยากเพิ่มอะไรอันนึงเอาเมนูดูหน่อย
อ่ะ
เอาอะไร
เอาอะไรให้
ขนมหวานไหม
ขนมให้หมีดีไหม
นี่ไงลูกอมไหม
เอาไหม
อันนี้ไหมมา
อ๋อเอาเป็นสีชมพูนะ
ครับ สีชมพู
แม่สีน้ำเงินมันไม่น่ากิน
เดี๋ยว
พี่มกช่วยแม่นุ่นกด
น้องแม่
นะครับ
เร็วๆทำเครื่องเร็วนับด้วยติดติดติด
โอเคครับ
เดี๋ยวแม่จะตามพี่แม่จะทำอะไรอยู่
มือหลุดเหรอพี่เมิร์ก
อะไร
มือหลุดครับมือหลุดนี่ครับถือตะกร้านะพี่เมิร์กนะ
โอเคนี่
นี่ครับหมีก็
อมยิ้ม
หมีตัวนี้ก็ถือว่า ต้อนรับหน้าหนาวได้อย่างดีเลยนะครับก็คือว่ามีถุงเท้าด้วยนะ
เอา
ใช
ถุงมือด้วย
่
แล้ว
นะครับแล้วก็มีลูกอมด้วยนะครับแล้วก็มีโบด้วย
กระเป๋า
อ๋อกระเป๋าอันนี้ปั้นเองเหรอครับ
นี่ครับแล้วก็นี่ครับมีกระเป๋าด้วยนะครับโอเค
กระเป๋านั้นไม่มีในแม่พิมพ์เนาะ
พี่
ไม่ใช่เรามาถ่ายนี่
โอ้ดูครับนี่ทำกระเป๋าเพื่อมาใส่ลูกอมนะครับให้หมีถือง่ายๆนั่นเองนะครับ
โอเคค่ะ
มาพี่เมย์จะทำอะไรเหรอ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ โอเคครับก็พี่เมิร์กครับ
ครับ
เป็นไงลูกสนุกไหม สนุกมากไหมโอ้มีให้เล่นเยอะแยะเลยเนอะตัวปั๊มนี่เยอะมาก
ชอบไหมครับ
แถมมีสิ่งประดิษฐ์นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะ คลิปนี้ก็เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทำเขาเรียกว่าอะไรเครื่องปั๊ม DIY นะดินน้ำมัน่ใช่ครับเครื่องปั๊ม
ใช
DIY ดินน้ำมันนั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กแล้วก็น้องเมกด้วยนะครับผมวันนี้
พี่เมิร์ด น้องเมย์ค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอเคครับอะไร โอเค